สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ เขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ ก็มาดูกันนะว่าเขายังอยากไปต่อ กับเราไหมนะคะ เรามาส่องเขาดูเนาะ ซึ่ง ก็จะมีให้เลือกนะคะ3กองไพ่นะ1นะคะ2แล้วก็3นะคะ เลือกกองที่ เรียกเรามากที่สุดนะคะ เมื่อนึกถึงใครคนนั้นนะคะ ก่อนจะเลือกให้นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็ หลับตานึกถึงหน้าเขานานๆสักแป๊บหนึ่งก็ได้อะ ก็คือแบบ ให้จิตเรานิ่งอะนึกถึงหน้าเขาเสร็จปุ๊บลืมตาขึ้นมาก็เลือกกองไพ่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับบางคนใช้เวลาในการเลือกก็กดหยุดก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะคะ มานกจะ เริ่มกองที่1เลยนะ สวัสดีเพื่อนๆทีมที่1นะคะ ก็คือ สัญลักษณ์สีแดงนะคะ เรามาดูกันว่าเขายังอยากไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ ก็คือเรากับเขาเนี่ยแหละ โอเค มาดูกันนะคะ เป็น Strength นะคะ The Star ค่ะ เดี๋ยวให้ดูไพ่ด้วย The Chariot ค่ะ นกรู้สึกว่า ถามว่าเขาอยากไปต่อไหม แน่นอนนะคะ เขาอยากไปต่อนะคะเพื่อนๆเขายัง รักและผูกพันกับคุณนะคะ ถ้าในJustice นะคะ เดี๋ยวกันนะ ขยับไปทางไหนดี โอเค คือนกรู้สึกว่าเขาอะ ยังอยากไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังคงมีความหวังนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้นะคะ แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะว่า1เหรียญขึ้นมานะคะ เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วเขาก็เห็นว่าความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ควรที่จะเสียมันไปนะคะ ซึ่ง เขาก็ซีเรียสนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาก็คิดมากนะ เก้าดาบเขาไม่ได้แบบเล่นๆนะคะ เขาค่อนข้างที่จะจริงจังและซีเรียสนะ เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาคิดดีแล้วนะคะ The Hierophant ขึ้นมา The High Priestess 8 ดาบ โอเค คือ ไปต่อแหละ มันไม่มีไพ่จบไพ่หยุดอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาคิดถึงคุณ รู้สึกดีๆกับคุณ เขาไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงคุณได้นะคะ เขาอยากจะจริงจังกับคุณนะคะ ทำให้มันถูกต้องนะคะ ก็คือเป็น Justice ขึ้นมากับ Hierophant นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ควรจะให้เกียรตินะคะ แล้วก็ เขารู้สึกแบบ ผูกพันกับคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Strength ขึ้นมานะ The Hierophant อย่างเงี้ย แล้วก็ The High Priestess นะคะ คุณกับเขาผูกพันกันมากๆนะคะ อย่างลึกซึ้งนะ ในทางความรู้สึกนะคะ ซึ่งเขาหลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ เป็น The High Priestess ขึ้นมานะ หลงไหลในเสน่ห์ของคุณ ในความสวยความหล่อของคุณ คือคุณดูเป็นคนที่น่าค้นหานะ แบบเป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ แล้วเขาก็ให้เกียรติคุณนะคะ เขา จริงใจกับคุณนะ แล้วก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันถูกต้องนะคะ แล้วก็เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ เขาซีเรียสกับคุณนะคะ เขาไม่ได้มาเล่นๆคนคนนี้ เพราะว่าก้าวดาบขึ้นมานะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขามองเห็นคุณค่า ในตัวคุณแล้วก็คุณคือสิ่งมีค่านะคะสำหรับเขาแล้วก็เขาจะมอบนะคะ สิ่งมีค่าของเขาให้คุณเหมือนกันคือหัวใจของเขานะคะ เขามอบให้กับคุณแล้วนะ วันนี้คอแห้งมาก Strength นะคะ ต่อให้คุณมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ คุณกับเขานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร วัย ไลฟ์สไตล์ หรืออะไรก็ตามนะคะ ศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ใดๆนะคะ เขารู้สึกผูกพันแล้วก็เข้ากันได้ดีกับคุณมากๆนะคะ ซึ่ง เขาอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ แล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันมั่นคงนะคะ แล้วก็ รู้สึกผูกพันกับคุณใน ทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นแบบ เป็นคู่บุญของเขาก็ได้นะ ความรู้สึกนะ แล้วก็ เขาจะทำให้มันถูกต้องนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคสำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะคะ มันไม่ค่อยเห็นกองไพ่อะเนาะนกต้องขออภัย สำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งนกรู้สึกว่า เขาให้เกียรติคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทีมที่1นะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนทางไกลชาวต่างชาติก็ได้นะ คนคนนี้แต่เขาจริงจังกับคุณนะคะ เรื่องระยะทางไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าในบางท่านที่มีเรื่องของระยะทางนะ เขาจะทำให้มันถูกต้องหมดเลยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย จะถูกพัฒนาให้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ อาจจะถึงขั้นที่แบบ จริงจังแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย พาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทีมที่1นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่2นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะ มาดูกันนะคะ topic ของเราวันนี้ก็คือเขานะคะ อยากไปต่อไหมในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูนะคะ The High Priestess ขึ้นมานะคะ7ไม้ 4ดาบค่ะ ทำยังไงให้เห็นไพ่ชัด เห็นไพ่ไปด้วยกันนะคะ โอเค ไนท์ถือถ้วยค่ะ 10ดาบนะคะ 10ไม้ เดี๋ยวขออันนี้เอาวางตรง จับไพ่กันนะคะ จะได้เห็นหน้าไพ่ โต๊ะก็เล็กค่ะ เนาะ ถามว่าเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ คือ ความสัมพันธ์นี้คุณน่าจะผ่านอะไรกันมาเยอะนะเอาจริงคนทีมที่2มีทั้งการหยุดนิ่งกันไปนะคะ เป็นสี่ดาบ มีการทำให้กันเจ็บในความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะมีการจบกันไปบ้างนะคะ ในบางท่านก็ยังอยู่ หรือในบางท่านก็อยู่ๆก็ห่างกันไป เงียบนิ่งกันไปนะ คุณผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะคะ ในเรื่องของ การนิ่งการเงียบกันเนี่ยนะ เพื่อนๆทีมที่2เนี่ยรู้สึกว่า มีการให้โอกาสกันอยู่เรื่อยนะคะ ซึ่งถามว่าเขาอยากไปต่อไหม มันมีหนึ่งไม้ขึ้นมานะคะ ปิดท้ายนกรู้สึกว่าเขาอะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่เรื่อยนะคะ หมายถึงว่าต่อให้มีการเงียบนิ่งเงียบหายกันไปนะคะ เลิกกันไปจบกันไปนะคะ ในบางท่านน่ะ เขามองว่าคุณคือโอกาสดีๆในชีวิตเขา แล้วเขาไม่สามารถที่จะแบบ ห่างจากคุณได้นะคะ เขาก็เปรียบเหมือนผีเสื้อนะคะ ที่ยังต้องอยู่ใกล้ๆนะคะ เนี่ยต้นไม้ต้นนี้นะคะ ดอกไม้ต้นนี้นะคะ ซึ่ง ต่อให้มีการจบกันไปเงียบกันไปนิ่งกันไปนะน้องรู้สึกว่าเขาตัดคุณไม่ได้นะคะ คุณเป็น The High Priestess นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันผูกพันกันแบบในด้านของจิตวิญญาณแบบลึกซึ้งอ่ะตัดขาดกันยาก แล้วเขาก็หลงใหลในตัวคุณมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คุณ มีความลึกลับ มีความน่าค้นหานะคะ เป็นคนที่ หน้าตาดีสวยหล่อนะจ๊ะเอาจริง7ไม้เขาจะยังพยายามต่อนะคะต่อให้มันจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ7ไม้มันจะเหนื่อยเขาก็จะไปต่อนะคะความสัมพันธ์นี้ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า เขาได้มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วนะคะเพื่อนๆของเรานะคะต่อให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีทั้งความเจ็บปวดหรือเคยจบเลิกลากันไปนะคะเขาก็ยังอยากจะเก็บรักษานะคะความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะ10ไม้คือเขายังพยายามนะคะ พยายามอย่างมีความหวัง นะคะว่า มันไปต่อได้นะคะเห็นไหม3ไม้เขามองว่ามันไปต่อได้แล้วมันก็ จะเป็นการ ไปต่อที่ดีด้วยนะคะเห็นต้นไม้ไหมมันจะขึ้นมามันจะมีดอกไม้นะคะคือ จะเป็นการไปต่อที่ดีนะคะแล้วมั่นคงขึ้นนะคะต่อให้คุณจะมีการจบการเงียบกันไปนะคะเขาก็จะกลับมานะ แฮงแมนนะคะเหมือนกับเขาก็อยากหยุดอยู่ที่คุณน่ะ จริงๆ เขาก็อยากจะหยุดอยู่ที่คุณแล้วนะคะเขาไม่ไปไหนแล้วนะ เนี่ย ก็อยากจะไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็เขาก็หวังว่าเราก็จะยังอยู่กับเขานะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันมั่นคง ยาวนาน อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าในบางท่านเพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเขาก็อยากจะพัฒนาให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าที่เป็นอยู่นะคะ โอเคนะทีมที่2นะคะก็จะประมาณนี้นะนกรู้สึกว่าเขาไม่จบแหละนะถ้าในบางท่านมีการจบกันก็ไม่จบแหละมันก็มีการให้โอกาสกันอยู่เรื่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีการจบกันเขาก็จะไปต่อกับคุณนะคะนะ โอเคนะคะอาจจะมีการทำร้ายความรู้สึกกันบ้างนิ่งกันไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็อยากจะหยุดอยู่ที่คุณแหละนะคะเพราะคือคุณคือโอกาสดีๆนะคะในชีวิตเขาเขาก็ ไม่อยากจะไปไหนแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับทีมที่2นะคะก็จะประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่3นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้านะจ๊ะมาดูกันว่าเขาอยากจะไปต่อไหมนะคะในความสัมพันธ์นี้นะนกขอดูก่อนนะ7ถ้วยนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ8เหรียญ โอ้คิงถือเหรียญขึ้นมา2สำรับนะ เขาจริงจังกับคุณนะเนี่ยคิงถือดาบ1ดาบนะคะ โอเค คือ น้องรู้สึกว่าเขาอะนะ เพื่อนๆทีมที่3เนาะ เขาของคุณน่ะเขาน่าจะตัดสินใจแล้วนะคะหลังจากที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีช้อยมีตัวเลือกเยอะหรือว่าสับสนในตัวเองมานานนะ คือ เขา อาจจะเลือกแล้วแหละนะคะเขาอาจจะเลือกแล้วว่าคือคุณนะคะคนที่กุมหัวใจเขานะคะคนที่เขาเลือกคนที่เขาอยากจะมั่นคงด้วยในความสัมพันธ์นี้อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เป็น8เหรียญนะคะซึ่งเขาก็อยากจะ คบกับคุณคุยกับคุณนะคะแล้วก็อยากจะสานความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะคะ8เหรียญขึ้นมานะคะคนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะแต่เวลาเขารักใครเขาก็รักจริง ซึ่งที่ผ่านมาถ้าเกิดเขาไม่ได้เลือกหรือมีช้อยเยอะซึ่งเขาน่าจะเลือกคุณแล้วนะคะณตอนนี้นะแล้วก็คิงถือเหรียญเนี่ย ขึ้นมาตั้ง2สำรับนกมองว่าเนี่ย คิงถือเหรียญนะคะใบนี้นะเขาพร้อมที่จะมอบหัวใจของเขาให้กับคุณแล้วนะคะซึ่ง เขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะคิงถือดาบขึ้นมาบอกตัดสินใจแล้วว่าโอเค จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะมีอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะเขาคิดแล้วนะเขาทบทวนแล้ว ถ้าเขาไม่มีคุณน่ะ เขาคงรู้สึกแบบ ยังไงดีอะคือเขาคงรู้สึกแห้งแล้งอะขาดอะไรไป บางอย่างนะคะในชีวิตเขาเขาคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณอะ ซึ่งนกรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะมอบหัวใจให้กับคุณแล้วนะคะคิงถือเหรียญ ขึ้นมา2ใบแล้วก็เด็กถือเหรียญขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่ง เนี่ย เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นนะคะ หัวใจหรือว่า ของมีค่านะคะ ก็คือหัวใจของเขานั่นแหละมอบให้กับคุณแล้วนะคะแล้วก็ คุณก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาเช่นกันนะคะเขาไม่อยากจะให้เหรียญที่อยู่ในมือนะคะเด็กคนนี้หลุดมือไปก็คือตัวคุณนั่นแหละนะซึ่ง เขาตัดสินใจแล้วนะจ๊ะหนึ่งดาบขึ้นมาตัดสินใจแล้วว่าโอเคจะไปต่อกับคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้จะจริงจังนะคะ จะจริงจังเขาคิดดีแล้วนะคะ7เหรียญ แล้วเขาก็พอใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วด้วยนะคะ ที่จะมีคุณ อยู่ด้วยในความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่หวือหวาไม่ได้แสดงออกอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็น8เหรียญเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ แต่เวลาเขาคิดตัดสินใจอะไรเขาเป็นคิงถือดาบขึ้นมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะคะ หรือว่า คือเป็นคนรักจริงอ่ะคิงถือเหรียญกับคิงถือดาบเนี่ยค่อนข้างจริงจังอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่อาจจะไม่ได้โรแมนติกไง ใช่ป่ะทีนี้ เขาไม่อยากเสียคุณไปหรอกนะ แล้วเขาก็มอบความรักความรู้สึกดีๆทั้งหมดที่เขามีอะค่ะให้กับคุณนะคะ โอเคนะซึ่ง เขาอยากไปต่อแหละเพราะว่าถ้าเขาขาดคุณเขาก็คงรู้สึกเหมือน เป็นต้นไม้นะคะที่แห้งแล้งอย่างเงี้ยรู้สึกเฉานะคะเป็นดอกไม้ดอกนี้นะจ๊ะ เขาไม่มีคุณก็ไม่ได้นะคุณคือ สิ่งที่เติมเต็มให้กับเขานะคะเพื่อนๆทีมที่3นะก็โอเคนะ ก็ดีอะค่ะซึ่งนกรู้สึกว่า เขาคิดดีแล้วนะคนคนนี้ก่อนที่จะ ตัดสินใจทำอะไรคนคนนี้เป็นคนที่ถี่ถ้วนรอบคอบมากๆนะคะ เขาไม่มอบความรู้สึกหรือ ใจให้กับใครง่ายๆนะคนคนนี้ ซึ่งคนที่เขาเลือกที่จะมอบความรู้สึกดีๆของเขานะคะทั้งหมดให้ ก็คือคุณนะคะคนที่จะได้รับไปนะซึ่ง topic ของเราวันนี้นะคะเขาอยากไปต่อไหมในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะอยากไปต่อ เห็นไหมคะ8เหรียญยังอยากไปต่อนะจ๊ะดีใจด้วยนะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะโอเคไงก็เจอกันใหม่ในคลิปแล้วกันเนาะวันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ